สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Power On
Power On นะครับ
นะฮะ
ผมมันบัง
สถานที่ถ่ายทำวันนี้นะครับ เราต้องขอขอบคุณ Sony
Thailand
Thailand นะครับหรือ Sony Ericsson นั่นเองนะครับ
นะครับผม โอ้โห ห้องเขาดู โอ อาร์ ใหญ่โตมีแต่โซนี่เต็มห้องเลยนะครับ
ใช่ครับ วันนี้เราต้องพิเศษ
อ๋อพิเศษ
ไม่เหมือนใคร เพราะวันนี้เราจะต้องพูดถึง Power On โทรศัพท์เครื่องนี้
Sony Xperia U นะครับผม ถือว่า เป็นตัวเล็กของ
Xperia U
Sony ในปีนี้เลยนะครับผม
สำหรับ U ทั้งหลายด้วยครับ งั้นเราขอทำการ power on ก่อนเลยนะครับ
อ่าเปิดมาปาบ
ทัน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 
โอ้โห สีมัน เฮ้ย
สี
สีมันวิ้งวิ้งฮะไม่ใช่
สีทนได้
มันไม่เหมือน Sony Xperia S เลยนะครับผม มันมี
ไม่ใช่ไม่ใครบอกไม่เหมือน นี่โทษนะ ยกมายกมาครั้งแรกอะ
หมายถึงสี สี สี
อ๋อสีโอเค
เออ
นะครับ แต่ผมเชื่อว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 
อืม
เนี่ย เมื่อได้เห็น Xperia U เนี่ย
อืมมัน โมดูลเดียวนะฮะ
เชื่อผมไหมครับ
อ่า
ผมผมคิดว่า Sony เป็นบริษัทที่ใช้ไฟฉายโดเรมอนทำมือถือนะ
มันเหมือนกันมากเลยฮะ
อ่า ก็อย่างที่เขาประกาศใน
อ่า
Mobile World Congress อะครับว่ามันคือดีไซน์ที่เขาเรียกว่า
เอ็น เอ็กซ์ ทีซี
เอ็นเอ็กซ์ ที
Series นะครับผม
Series
ซึ่งว่าเราจะสังเกตมันได้ชัดตรงในตรงขอบใสๆเนี่ยฮะ
นะครับ
มันจะ
อ่า Transparent Antenna
อ่าเป็นเสาอากาศ
ใช่ เป็นทั้งเสาอากาศแล้วก็ไฟสถานะในตัว
อ่า อืม
นะครับ
แล้วตัว Xperia U นี่วัสดุตัวเครื่องเป็นไงบ้างครับ
วัสดุตัวเครื่องนะครับ ก็ถ้าเคยจับ
อืม
เจ้า S มาก่อน
อ่า
คล้ายกันเลยนะ
คล้ายกันเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนกันเลยดี
คือวัสดุแบบ
อย่าเรียกว่าคล้ายเหมือนกันเลยดีกว่าทั้ง
อ่าเรียกมัน มันดูแบบยังไงอะ มันไม่มันใช่ไหมฮะมันดูแบบหนืดๆนิดๆอ่า
ไม่มันคือถ้าเป็นเครื่อง ใช่ ถ้าเป็นเครื่องสีดำมันก็จะแบบออกแนวสักๆมือหน่อย
อ่า
ส่วนสีขาวก็น่าจะเป็นแบบเกลี้ยงๆด้านๆไปเลย
อ่าเกลี้ยงๆด้านๆเหมือนกันอืม
อ่า
แล้ว เอ่อ อันนี้ถอดแบตได้ไหม
ถอดได้แล้ว
ถอดแบตได้นะ ไม่เหมือนรุ่นพี่ที่ถอดแบตไม่ได้นะครับผม
นี่ ใช่รุ่นพี่เขาห้ามยุ่งกับฉัน
แต่น่าน่าเสียดายนิดนึงที่มันไม่สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card เข้าไปได้
ให้ความจำในเครื่องมาเท่าไหร่
สี่กิก
สี่กิก
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ รุ่นพี่มันเท่าไหร่นะ
สามสิบสอง
Oh my
รู้สึกมันจะย่อส่วนเยอะนะ
god!
อะไรอย่างนี้
บอกแล้วบริษัทนี้ใช้ไฟฉายโดเรมอนทำมือถือ
เออย่อไปเยอะเลยนะครับผม แต่ว่าก็ถือว่าถ้า ถ้าคนเล่นรุ่นเล็กอย่างนี้คงไม่ลงอะไรมากมายอยู่แล้วเนาะ อย่างมากก็คงเป็นเพลง
กับ Angry Bird มั้ง
อื Angry Bird
Angry Bird
เออ โอเค งั้นก็คงจะเป็นพวกแอปแชทอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะถ้าเล่นอย่างนี้
อ่าครับผม
ก็ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกคือมันใส่การ์ดไม่ได้โอ้หน่วยความจำก็น้อยไปหน่อย
ไม่ได้ น้อยไปหน่อย
อ่า ตัวสเปคมันเป็นไงครับ ซี พี ยู
ก็เป็น Dual Core หนึ่งจิก
อ๋อ dual core หนึ่งกิก
อืม
ซึ่งน้อยกว่าตัว Xperia S ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์
หนึ่งจุดห้ากิก แล้วชิปคนละตัวมั้ง
ชิปคนละตัวกัน
เพราะว่ารุ่นพี่เป็น Qualcomm
อ๋อ อันนี้เป็น Novator เป็นของ
Novator
เอส ที Ericsson
อ่า
นะครับ
ใช้ใช้ทรัพย์สินบริษัทตัวเองสักทีนะครับ
<laughs> ก็นะครับ ถ้าตัว จี พี ยู เองก็ตัว
กราฟิก
อ่า ที่จริงเหมือนกับ Galaxy เอส ทู เอส ทู นะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ มันใส่คอความเร็วมาน้อยกว่า
อ่า
ทำให้ เอ่อ ถ้าเทียบความ ความเร็วกันแล้วเนี่ย ไอหน่วยประมวลผลมัน มันยังสู้ เอ่อ เอส ทู ไม่ได้นะครับผม
ใช่
อ่า
นิดหน่อย
อืม
แต่ก็ผมว่าน่าจะพอการใช้งานทั่วไปนะ
อืม ก็อันนี้รุ่นนี้จะขายเป็นสอง
สองแบรนด์
สองแบรนด์ก็คือว่าว่า เออ อีก อีกรุ่นหนึ่งก็จะมาพร้อม แปดร้อยห้าสิบ พันเก้าร้อย สองพันหนึ่ง
อ่า แล้วก็
แต่อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เก้าร้อย กับ สองพันหนึ่ง
อ่า
อ่า ก็คือถ้าใครจะซื้อก็ต้องดูเครือข่ายดีที่ตัวเองใช้
ใช่
อย่างใครใช้ เอ เอส อย่างนี้นะครับ ก็
ก็ใช้ เก้าร้อยไปซะ
เก้าร้อยสองพันหนึ่ง ส่วนไอ้อันอื่นนี่ก็ไม่รู้นะ ช่างหัวมัน
แต่ถ้าเกิดใช้ใช้อีกสีหนึ่งก็นั่นละกัน
นะครับ อ่า โอเค ก็เรื่อง สามจี ก็ยัง
อ่า
แหมมัน
สองรุ่น
ต้องสองรุ่นนะครับ
อ่า
อ่า
กล้องถ่ายรูปมันเป็นกล้องความละเอียด ห้าล้านพิกเซล พร้อมกับ ออโต้โฟกัส
อืม
แต่เดี๋ยวก่อน
มี แอล อี ดี แฟลชด้วย แล้วมีอะไร
ไม่ไม่ไม่มันต้องมีอะไรถูกตัดอะ
อ๋อ Exmor R ไม่มี
ไม่มี Exmor R
อ่า ถูกตัดออกไปนะครับผม แล้วก็
แต่แต่การแสดงผลแสดงผลอย่างสวยงามด้วย Bravia Engine
ก็ ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ เพราะว่ามี Mobile Bravia Engine อยู่
ใช่ แล้วก็จอ สามจุดห้า นิ้วความละเอียด
ความละเอียดมันก็เอ่อ F
เท่ากับ อาร์เอส
อ่า เอฟ ดับเบิลยู วี จี เอเป็นเท่ากับ
อ่า
Xperia Arc S
อาร์ เอส
นะครับ แต่ว่าใส่ พี พี ไอ มาสูงเหมือนกัน สองร้อยแปดสิบ พี พี ไอ
คมแล้วนะ
อ่า ทำให้หน้าจอมันออกมาคมพอสมควร
คมเลยแหละ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มานั่งจับผิดดูกันอย่างเงี้ย
อ่า อืม คือถ้าเรียกแบบ เอ่อ ย่อจากรุ่นพี่ปุ๊บ แต่หน้าจอคมเหมือนกัน เพราะรุ่นพี่ถึงจะความละเอียดเป็น เอช ดี แล้ว แต่ว่าอันนี้หน้าจอเล็กลงมาปุ๊บ ความละเอียดเล็กลดลดลง
ถือมั่ง
แต่ความ ไอ้มันใส่ เอ่อ ตัว พิกเซล per นิ้วมาเยอะ มันก็เลยทำให้ดูละเอียดอ่า
อ่ามันเลยดูดูดูแน่นดี
นะครับผม แล้วก็เรื่องกล้องเองก็นอกจากตัด Exmor R มันจะตัดในส่วนของระบบ
Screen Auto ที่เป็นระบบที่ทำให้การคำนวณ
อ่า Screen Auto
white balance ในการถ่ายแบบ auto อะสวย
อืม อ่า ก็ถือ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมาก เพราะเราสามารถปรับตั้งค่าเองได้หมด
อ่า
อ่า ก็ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวกล้องนะครับ ตอนเมื่อกี้ลองดูแล้ว ก็พบว่าซึ่งมันก็คมนะถือว่า
ก็ดี เดี๋ยวก่อนเมื่อพูดถึงกล้องแล้ว
ไหน
เรามีของรุ่นเนี้ยมันมีของเล่นประจำรุ่นของมันที่
อ๋อของเล่น อ่ะ โอ้โห ของเล่น เมื่อกี้ก็ไม่มี เอ็กซ์ อาร์ แล้ว มัน มันเหลืออะไรฮะ
X ลาวก็มีอยู่นะ
อ่ายังมี X-Loud ใช่ไหมฮะ
เออ X ลาวมีอยู่
อ๋อ มี อย่างที่บอกไปมี Mobile Mobile Engine มี X-Loud มีสองอย่างนี้ของเล่นใช่ไหม อ๋อ
ไม่ไม่ไม่เราเรามีของเล่นเฉพาะรุ่นอย่างที่หนึ่ง
มันมีอะไร อ๋อ มีของเล่นเฉพาะรุ่นอีก
อย่างที่หนึ่ง
อันนี้คือมันดีกับรุ่นพี่อะ
ไม่มันมีนี่หนึ่งสองโอ๊ย
เอาเอาเอาเฮ้ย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 พังพังเฮ้ย
เราอะไรไม่พังหรอก
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัง
มันถอดได้ แต่มันแน่นมากเนี่ย
คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันสามารถถอดเพื่อเปลี่ยนสีได้
อ่ะ ออกแล้ว
เปลี่ยนสีได้นะครับ ก็คือ
อ่ะ นี่ครับ
มันจะมีสีชมพู สีดำ สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าอ่อนๆนะครับ
เพื่อมาเปลี่ยนที่ก้นของมันตรงนี้นะครับ
เปลี่ยนข้างใต้คือใช้ใช้เครื่องสีดำ แต่ว่าตูด
อารมณ์
ตูดเป็นสีชมพูเงี้ยหวานแหวว
อ่าอารมณ์ อารมณ์เหมือนเปลี่ยนหน้ากากโทรศัพท์มือถืออะไรครับ
อ่า ลมนั้นนะครับ ก็จะเป็นพูดต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ
สี
สี สีของ
สีทนได้
ไอตัวข้างล่างแถบแถบตรง
สีข้างล่างของ Transparent Antenna ตรงนี้นะครับ
อ่ามันก็จะ
มันมีหลายสี
มีหลายสี
ให้เลือกมันปรับตามอารมณ์เราได้
มีเนี่ย โทนสีที่เราดูในหน้าจออ่า
ใช่
เช่นเราดูแกลเลอรี่ ภาพบนแกลเลอรี่อยู่ ก็จะมีภาพแกลเลอรี่ที่เป็นสีเขียว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์ให้เขาดูหน่อย
เปิด เปิด เอ เอส ให้เขาดูสิครับ แหม อ่า
สำเร็จ รูปเนี้ยคือผมถ่ายแล้วจับโฟกัสที่โต๊ะเอา
อ่า
เพราะฉะนั้น สีที่ได้มันก็เลย
เป็นยังไงครับ
เป็นสีของผิวโต๊ะแทน
อ๋อ ก็คือผิวโต๊ะคือเป็นสีส้ม
แต่ ออกส้มๆ
ส้มแดงๆหน่อยอ่า
แต่พอรูปนี้ผมถ่าย
อ๋อ นี่มันออกสีเขียว
มันก็เลยเขียวเหมือนสีของเจ้าอุ่นใจ
อ๋อ แต่มันเขียวไม่นานเขียวแวบๆได้ตอนเออ
ให้รู้ว่าเนี่ยรูปเขียวนะ
อ๋อ อ่า
เออ
อันนี้เจ้าของเว็บ เจ้าของเว็บ เอา เอาหน้าเจ้าของเว็บ
อย่าอย่าเลย อย่าเลย อย่าเลย
สำหรับ เอ่อ รุ่นนี้แบตเตอรี่เป็นไงครับ
พันสามร้อยยี่สิบมิลลิแอม
ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับอันนี้หน้าจอก็ขนาด
สามจุดห้านิ้วด้วย
ขนาดเล็กๆนะครับ ก็สำหรับเรื่องราคา
จอ
เป็นไง
เขาว่ามาว่า
เลขกี่หลัก
ก็มาหย่อนหย่อนหมื่นหย่อนหมื่นนิดนิด
อ๋อ เป็นยังไงห้าหลักอยู่เนาะ
อ่ายังเป็นหย่อนหมื่น
ก็จะมีคู่แข่งใช่ไหม อย่างนี้
อย่าง
เอ่อ แอล จี Optimus แอล เจ็ด
แอล เจ็ด
อ่า นะครับที่เขาเปิดราคามา
กับ
โอ้โห ถล่มตลาดไม่พอ ถล่มพอสมควรนะ แล้วก็แล้วมีตัวนึงคือ Samsung Galaxy เอส ทู นะครับ
เอสทู
มีอะไรไหม
เราพูดกันไปพูดกันมา ผมว่ามันเหมือนเหมือนโทรศัพท์โซนี่มันเป็นเหมือนทายาทนะทายาทเลกับ
อ่า
เนียววี
อื ม ก็คือถ้าใครอยากได้อารมณ์เล อารมณ์ V แต่รุ่นใหม่
เนียววี แต่ใหม่แล้วอะในใน
เออก็คืออารมณ์นี้เลย
ในในในหน้าตาที่หรูหราเหมือนรุ่นพี่
อืม อ่า
ถือไปหลอกคนอื่นได้ว่ากูซื้อฉันซื้อ Xperia S มา
อ่า โอเค แล้วมันสรุปว่ามันเหมาะกับใครครับอันนี้
ผมว่าคนที่ซื้ออย่างเลหรืออย่าง Neo V มันก็เป็นคำตอบในตัวนะว่าเขาอยากได้โทรศัพท์ที่
อืม
หน้าตาดี
อืม
หน้าตาดีสเปคดีและครบเครื่องอะ
ครบเครื่องอืม
ในในในราคาที่ไม่ทำร้ายกระเป๋าเขาเกินไปอะ
อืม ก็ผม ผมถือแล้วเนี่ยมันมีอารมณ์ของ เอ่อ Neo V ของ Ray พอสมควรนะเรื่องหน้าจอเนี่ยมัน
อารมณ์นั้น
มันก็จะอารมณ์แคบๆเหมือนกัน แต่ว่าคือแบบมันมันได้อารมณ์อ่ะ
แต่คมอะแต่แต่แต่คมแต่สวยอะอะ
อืม คมและสวยนะครับ
เออ
ก็สุด สุดท้ายสรุปก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่ารอ
น่าจับตามอง
อ่าน่ารอ
น่าจับตามองสำหรับคนที่คนที่เบื่อหน้าเครื่องเลและ
อืม
Neo V รวมไปถึงคนใช้
อ่า
Arc ตัวแรก
อืม
แล้วขี้เกียจซื้อของใหม่แพงๆอะผมว่าก็น่ารออยู่นะ
อ่า วันนี้ก่อนจบรายการนะครับ เวลาหมดลงแล้วนะ เซ็งว่ะ
อืม
โอ้ย ไม่อยากปิดเลย
ไม่เป็นไร
โอเค ก็ขอขอบคุณใครครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ
อ่า เครือข่ายที่ดีที่สุดของเรานะครับผม
เอ เอส สาม จี ครับผม
อ่า ผม แหม่ ทีมน่ารักเนาะ
เออ น่ารัก
โอเค ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับผม สวัสัดีครับ
บ